สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโครงงานออมเป็นออมดี คณะผู้จัดทำนะคะ นางสาวลัดดาวัลย์ หมดหลง นางสาวฟ้ารุ่งยังกิจจา นางสาวรุ้งนภา เนตรสุภา การออมคือการสะสมเงินทีละเล็กละน้อยให้พอกพูนขึ้นเมื่อเป็นเวลาผ่านไป ซึ่งการออมส่วนใหญ่มักจะอยู่ในรูปแบบของการฝากเงินกับธนาคารหรือบริษัท เงินทุนโดยได้รับดอกเบี้ยเป็นผลตอบแทน จุดประสงค์หลักคือ เพื่อใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน การรู้จักการออมตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ที่เน้นในการดำเนินชีวิตทางสายกลาง ยึดหลักการพึ่งพาตนเอง เป็นการประกอบอาชีพตามทรัพยากรที่มีอยู่โดยอาศัยความรู้ความสามารถ เพื่อให้เกิดความพอเพียงในลักษณะพออยู่พอกิน ก่อให้เกิดความสุขความสบายภายในครอบครัว หากเหลือจากการดำรงชีพ สามารถนำไปขายเพื่อเป็นรายได้และการออมเป็นเงินลงทุนสำรองต่อไป วัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการนะคะ 1. เพื่อส่งเสริมการจัดการด้านการเงินอย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อรู้จักการใช้เงินอย่างเหมาะสม 3. เพื่อสร้างนิสัยและวินัยในการออม 4. เพื่อพัฒนาการทำบัญชีรายรับรายจ่ายและบูรณาการทางด้านวิชาการ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. คณะผู้จัดทำสามารถจัดการและควบคุมค่าใช้จ่ายในที่ไม่จำเป็น 2. คณะผู้จัดทำเกิดทักษะการวางแผนด้านการเงิน 3. คณะผู้จัดทำมีความเข้าใจเกี่ยวกับบัญชีรายรับรายจ่าย 4. คณะผู้จัดทำสามารถเชื่อมโยงและบูรณาการทางด้านวิชาการได้ แนวความคิดทฤษฎีและเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง 1. แนวความคิดเกี่ยวกับทฤษฎีการออม 2. แนวคิดเกี่ยวกับปัจจัยและพฤติกรรมการใช้จ่าย 3. แนวคิดเกี่ยวกับการออมและการพัฒนาชีวิต 4. แนวคิดเกี่ยวกับการธนาคารโรงเรียน แอปที่ใช้ในการออม แอปออมตังค่ะ ขอจบการนำเสนอค่ะ